นี่ก็คือวัดศรีมยุเรศวรที่เดิมนะครับ อันนี้คือด้านหลังก็คือเป็นองค์เทวรูปพระศรีคเนศกับพระชายาทั้งสองคนคือสิทธิและพุทธินะครับ ด้านหลังเขียนเป็นภาษาฮินดีว่าข้างบนนะครับเขียนว่า คาชานานะนะฮะคาชานานะ ก็เป็นพระนามของพระศรีคเนศอีกพระนามหนึ่งนั่นเองคชานานะก็คือช้างหรือคชานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูพระพิฆเนศในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นรูปแบบที่คนไทยไม่ค่อยได้เห็นคือรูปแบบของพระฤาษีนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปชม รอบๆตรงนี้ ครับเรามีเวลาอีกไม่มาก นะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง พามาถึงตรงนี้แล้วด้านหลังผมนะครับ ท่านผู้ชมนี่เป็นพระพิฆเนศในแบบของรูปฤาษีนะครับ ของหรือนักบวช ข้าพเจ้าขอญาณสมาธิแห่งพระองค์ ขอพิญญาญาณ แห่งพระองค์ด้วยเถิดพระศรีฆเนศ โอม กังกนปฏิเยนะมะโอมศรีคเนชายนะมะ นะครับ กล้องเลื่อนไปหน่อยนะครับ ถือกล้องไปถ่ายคนเดียวนะก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แปลกตาดีนะครับพระคเนศในรูปแบบของฤาษี นะครับ โอเค วันนี้ก็ครบแล้วทั้งหมด 8 วัดเลยนะครับอัศวินายากาเราเติมเต็มชีวิตครบทั้ง8ด้านของชีวิตแล้วที่ขาดหายไปก็จะได้รับการเติมเต็ม นะครับ ที่เห็นด้านหลังนี้ ก็คือเป็นด้านหลังของเทวรูปที่อยู่ด้านในนั่นเอง คนที่ไหว้องค์ข้างในเสร็จแล้วก็ต้องมาไหว้องค์ตรงนี้ด้วยก็คือเราจะได้มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง นี่คือด้านหลังกำแพงที่มีเทวรูปนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาหัวไปชนกับตรงนี้นะครับ เพื่อสักการะโอมกังกนปริเยนะมหาข้าพเจ้าขอภักดีต่อองค์บรมครูทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทำอย่างนี้นะครับ เราจะได้มีความซื่อสัตย์ต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลังนั่นเอง ไปต่อดีกว่า